สวัสดีครับ ผมใหม่ณรงค์วิทย์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT คืนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ Fantasy Premier League ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หลายๆคนก็คงกำลังวุ่นวายกับการเอานักเตะเข้าๆออกๆอยู่นะครับ สำหรับทีมผมนะครับก็ค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะครับ ตัดสินใจไปแล้วว่าจะเล่นแผนนี้นะครับ ก็เพื่อนๆไปดูกันเลยครับว่าเกม Week วันทีมของผมนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ มีโค้ดให้จอยลีกกันเหมือนเดิมนะครับ วี อาร์ เอฟ เอช ไอ เอ นะครับ มีรางวัลให้ด้วยนะครับ รางวัลประจำเดือนก็มีนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของรางวัลคือ ThingsMart นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจทำ Smart Home ราคาไม่แพงนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ก็จาก draft ที่แล้วนะครับ ซานโช draft เนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นซานโชเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ลงสนามในนัดแรกเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ลงก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนซากับเบนรามานะครับ เนื่องจากเบนรามาเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับ ในโปรแกรมอุ่นเครื่องเนี่ยก็ทั้ง ยิงทั้งจ่ายนะครับ เหมือนกับว่าเขาก็เป็นราคา หก ล้านเท่ากัน แล้วก็อยู่ใน ทีมที่ดีกว่าอย่างเวสต์แฮมนะครับ โปรแกรมก็ดีกว่าด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเปลี่ยนใจไปเบนรามาแทนซานะครับ ส่วนวัตกินส์นะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยังมีแดนนี่อิงส์ที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมอีกนะครับ สำหรับวิลล่าเนี่ยก็เลยไม่ชัวร์ว่าจะยังไงนะครับ อาจจะเล่นหน้าคู่กันก็ได้ แต่ว่าเมื่อไม่ชัวร์นะผมก็น่าจะเปลี่ยนออกแล้วนะครับ ส่วนซิมิคัสนะครับ ของลิเวอร์พูลนะครับ ราคา สี่จุดศูนย์ เนี่ยเนื่องจากโรเบอร์สันเจ็บไปนะครับ เขาก็อาจจะมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงในช่วงแรกๆนะครับ กองหลังลิเวอร์พูลราคา สี่จุดศูนย์ ก็เลยน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ทีมผมที่ draft ล่าสุดนะครับ ก่อนเริ่มเกม week วันก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะใช้แผน สี่ สี่ สอง นะครับ โดยยังมีเงินเหลืออยู่ในแบงก์อีก หนึ่ง ล้านนะครับ ก็เพื่อนๆไปดูกันทีละตัวได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากผู้รักษาประตูนะครับ โรเบิร์ต ซานเชส ผู้รักษาประตูของไบรตันนะครับ ราคา สี่จุดห้า ตอนนี้ก็มีคนเลือกถึง ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าไบรตันเนี่ยโปรแกรมค่อนข้างดีนะครับ อาจจะเก็บคลีนชีทได้บ้างประมาณ สอง นัดถึง สาม นัดนะครับ ใน ห้าหก นัดแรก เพราะฉะนั้นก็เลยเอาโก สี่จุดห้า เข้ามาไว้นะครับ ส่วนคนต่อมานะครับ ลูคัสดีนนะครับ กองหลังของเอเวอร์ตันนะครับ ก็ยังคงชอบอยู่ครับ ถึงแม้ว่าเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะสุดท้ายจะไปแพ้แมนยูถึง สี่ศูนย์ นะครับ แต่ดีนเนี่ยก็ดูดีนะครับ มีส่วนร่วมในเกมรุกค่อนข้างเยอะนะครับ ทางด้านซ้าย ถึงแม้เขาจะหม่งคืนหลังไปให้พิกฟอร์ด รับไม่อยู่นะครับ แล้วก็เสียประตูลูกนั้นไป แต่ว่า fixture ของเซาท์แฮมป์ตัน เอ้ย fixture ของเอเวอร์ตันเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีลุ้นทั้ง clean sheet ทั้ง Attack Return ในราคา ห้าจุดห้า แล้วก็น่าจะได้เล่น set piece ด้วย ผมก็คิดว่าน่าจะลองเสี่ยงดูนะครับ คนต่อมานะครับก็ยังอยู่ตั้งแต่ draft แรกจนมาถึงตอนนี้นะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ราคา เจ็ดจุดห้า คนก็เลือกเยอะถึง สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นตัวที่ได้โบนัสเยอะทุกปีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเล่น แบบบาดเจ็บไปบ้างหรือว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังได้โบนัสเยอะอยู่นะครับ โบนัสถึง ยี่สิบหก เลยทีเดียว และด้วย fixture ของลิเวอร์พูลดีขนาดนี้นะครับ ก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะไม่มีเขาหรือว่าโรเบิร์ตสัน และเมื่อโรเบิร์ตสันเจ็บไปนะครับ ก็ เขาเนี่ยแหละครับตัวแพงสุดที่ต้องมีทุกคนน่าจะต้องมีไว้นะครับ ส่วนลุคชอนะครับก็ชอบตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ว่าจะได้ใช้เขาสักทีนะครับ แล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะครับ แต่ว่าอาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ก็สามารถลงเล่นได้ให้กับแมนยูได้เต็มที่แล้ว คิดว่านัดเปิดสนามก็น่าจะได้ลงนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ด้วยคนเลือกถึง ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปีนี้มาแรงมากเลยทีเดียว โปรแกรมของแมนยูก็ค่อนข้างดีนะครับ ลุคชอก็มีโอกาสเปิดเกมรุกเยอะด้วยนะครับ มีลุ้นทั้ง Attack Return ทั้ง Clean Sheet อีกเช่นกันนะครับ ส่วนซีมิคาสนะครับที่บอกนะครับราคา สี่จุดศูนย์ ตอนนี้ก็คนเลือกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ fixture ลิเวอร์พูลดีขนาดนี้นะครับ แล้วโรเบิร์ตสันเนี่ยคาดว่าจะเจ็บน่าจะกลับมาได้หลังพักเบรกทีมชาตินะครับ ก็คิดว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ลงสัก สาม นัดนะครับ เป็นอย่างน้อย แต่ก็อาจจะมีคู่แข่งอย่างเจมส์มิลเนอร์นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้ลงกันแน่ แต่ว่าค่อนข้างเทไปทางซิมิคาสน่าจะได้ลงมากกว่านะครับ อุ่นเครื่องก็ฟอร์มดีนะครับ ได้ไปหลายแอสซิสต์อยู่นะครับผม ส่วนกองกลางคนแรกนะครับ ซอนนะครับ ก็อยู่มาตั้ง ตั้งแต่ draft ที่เปลี่ยนจากเคนเป็นซอนนะครับ ก็อยู่มาเรื่อยๆ แล้วก็ปีที่แล้วผมก็ชอบเขามากนะครับ แล้วก็จริงๆก็ชอบมาหลายปีนะเขาฟอร์มดีต่อเนื่องมากๆนะครับ ถ้าลงสนามก็มีคะแนนเชื่อใจได้เลยนะครับผม ในราคาแค่ สิบ ล้านนะครับ และตอนนี้เคนก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ว่าจะได้ลงหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ เขาก็น่าจะได้เล่นเป็นหน้าเป้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสทำคะแนนได้เยอะอยู่ครับ ถึงแม้ว่านัดนี้จะเจอกับแมนซิตี้ในบ้านนะครับ แต่ก็คิดว่าเกมสวนกลับของสเปอร์น่ากลัวอยู่นะครับ อาจจะพอสู้ได้นะครับผม ส่วนคนต่อมานะครับบรูโน่นะครับที่เอาเข้ามาแทนซานโชนะครับ จากลูกฟรีคิกสุดสวยยิงไปเสียบสามเหลี่ยมลูกนั้นนะครับทำให้ กลับต้องกลับมาคิดหนักเลยนะครับ ว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยจะไหวหรือเปล่าครับ สุดท้ายก็ต้องเอาเข้ามาจนได้นะครับ ดูจากสถิติแล้วคะแนนโบนัสแล้วนะครับ แล้วก็ฟอร์มที่น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ เป็นตัวทั้งยิงจุดโทษยิงฟรีคิกนะครับ เปิดลูกเตะมุมบ้างนะครับ แล้วก็ยิงไกลได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น มี เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้คะแนนเยอะมากๆนะครับในแต่ละนัด แล้วก็เป็นเหมือนตัวแบกของแมนยูด้วยนะครับ แล้วก็โปรแกรมเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ นัดแรกก็เจอกับลีดส์ในบ้านนะครับลีดส์ซึ่งเกมรับก็ไม่น่าจะดีมากนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสได้คะแนนเยอะอยู่นะครับ ส่วนซาร่านะครับก็อยู่มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตั้งแต่ draft แรกจนถึงตอนนี้ก็ไม่น่าแปลกใจครับ คนเลือกถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยการที่เขาเนี่ยสามารถยิงประตูได้เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มช่วง pre-season นะครับจะยังยิงไม่ได้นะครับ แต่ก็เหมือนปีที่แล้วนะครับ ฟอร์ม pre-season ก็ไม่ค่อยดี แต่พอเปิดมานัดแรกก็น่าจะซัดไป สาม ลูกนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็ ไม่แปลกใจนะครับที่ผมจะเอาเป็นกัปตัน แล้วก็ผมคิดว่าผมเชื่อใจเขาพอนะครับ ที่ให้เป็นกัปตันในนัดแรกนี้เพราะไปเยือนนอริชนะครับ ซึ่งกองหลังก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับ fixture ของลิเวอร์พูลก็อย่างที่เห็นนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนคนนี้นะครับเพิ่งเอาเข้ามาใหม่แทนซานะครับไซเบนรามานะครับ ฟอร์มดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะครับสำหรับเวสต์แฮม แล้วเวสต์แฮมก็เป็นทีมที่มีฟอร์ม pre-season ค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าปีที่แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่ เนื่องจากมีลินการ์ดอยู่ครับ พอลินการ์ดไปก็คิดว่าเขาน่าจะต้องเป็นตัวหลักของทีมในปีนี้นะครับ ด้วยราคาแค่ หกจุดศูนย์ แล้วก็เป็นตัวบุกอย่างเต็มที่เลยนะครับ คนเลือกแค่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็น differential พอสมควรนะครับ fixture ของ West Ham ก็ค่อนข้างดีนะครับ นิวคาสเซิล เลสเตอร์ คริสตัลพาเลซ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ แล้วก็แมนยูนะครับ ก็ถือว่า ลองเสี่ยงดูนะครับ ปีนี้ตัวนี้ราคา หก ล้านนะครับ ยังมีเงินเหลืออีก หนึ่ง ล้าน ก็สามารถอัปเกรดได้อีกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนคนนี้นะครับ ไอวานโทนี่นะครับ กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดราคา หกจุดห้า คนเลือกเยอะถึง สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ไม่แปลกใจเนื่องจากปีที่แล้วยิงไปถึง สามสิบสาม ลูก แล้วก็จ่ายไปอีก สิบ ลูกนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวแบกของทีมอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย fixture ค่อนข้างโอเคนะครับ อาร์เซนอล คริสตัลพาเลซ วิลล่า ไบรตัน แล้วก็วูฟนะครับ ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็เป็นทีมน้องใหม่ที่น่าจับตามองนะครับสำหรับกองหน้าคนนี้นะครับ ราคา หกจุดห้า เท่านั้นเอง จริงๆก็อยากได้คาร์ลัมวิลสันนะครับ ถ้าสมมติเขาไม่ work เนี่ยผมก็สามารถอัปเกรดเป็นวิลสันได้นะครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับ อันโตนิโอนะครับ ก็เปิดฤดูกาลเนี่ยเขาก็น่าจะร่างกายฟิตสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ต้องรีบเอามาใช้ก่อนก่อนที่จะเจ็บไปอีกนะครับ fixture ของเวสต์แฮมก็อย่างที่บอกนะครับ ค่อนข้างดี คนก็เลือกถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้ก็เชื่อใจได้อยู่แล้วนะครับ มีความเฉียบคมในการจบสกอร์ แล้วก็หาตำแหน่งได้ดีนะครับ เสียอย่างเดียวที่เจ็บง่ายไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยรีบเอามาใช้ก่อนที่จะเจ็บนะครับ งั้นเดี๋ยวอดใช้นะครับ ส่วนตัวสำรองนะครับ ก็มีเบนฟอสเตอร์นะครับ โกของวัตฟอร์ดนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีลุ้นเบียดลงตัวจริงกับแบล็กแมนได้อยู่บ้างนะครับ ส่วนกองหลังตัวสำรองตัวแรกก็เบนไวท์นะครับ ที่ อาร์เซนอลซื้อมาถึง ห้าสิบ ล้าน ก็คิดว่าน่าจะได้ลงเป็นเซนเตอร์ตัวหลักในปีนี้นะครับ ส่วนจอช บราวน์ฮิลนะครับของเบอร์ลี่นะครับก็เป็นกองกลางที่ราคา สี่จุดห้า ที่ฟอร์มดีนะครับ ในเกมอุ่นเครื่องก็ยิงได้ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นกองกลางราคา สี่จุดห้า ที่ที่ดูดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น่าจะได้ลงเป็นตัวหลักด้วย ส่วนกองหน้าตัวสำรองอย่างโอบาเฟมี่นะครับ ก็แค่ราคา สี่จุดห้า นะครับของเซาท์แฮมป์ตันก็ถ้าได้ลงบ้างไม่ลงบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสสำหรับตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับ ครับผมก็สำหรับคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับ คุณศิลวัฒน์นะครับ ก็มารายงานตัวครับ ปีนี้ทีม Unlucky เอฟ ซี นะครับ ก็ฟังคลิปแล้วเพราะว่าทีมผมซีซั่นก่อนเจอข้อผิดพลาดเกือบทุกข้อในคลิปเช่นกันนะครับ อันนี้คลิปที่แล้วก็จะเป็น ห้า ข้อผิดพลาดที่ผมได้ทำตอนเปิดฤดูกาลนะครับทำให้ได้คะแนนน้อยนะครับ โดยเฉพาะการสนใจฟอร์มอุ่นเครื่องมากเกินไปทำให้เลือกกัปตันโอบาแทนซาร่าในเกม week one ซึ่งก็เหมือนผมเปี๊ยบๆเลยนะครับ แล้วก็โดนไปครับซาร่า ยี่สิบ คะแนนนะครับ week นั้น ส่วนคุณปินปินนะครับ ก็แอดมินของ Fantasy Soccer in สิบของเรานั่นเองนะครับ เข้าร่วมลีก FPL WIT เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ คุณพงวรานะครับ บอกว่าเจอกันครับผมจอยลีกด้วย ก็ขอบคุณนะครับ มาจอยกันเยอะๆนะครับ คุณอาลีฟนะครับ รายงานตัวครับทีม Eat All Day นะครับ ถ้าได้กินตลอดทั้งวันอย่างนี้ก็ดีนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพาราไดนะครับ รายงานตัวครับทีมไดฟุกุทีมนะครับ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆของเรา ก็สวัสดีครับ คุณสนุกดีนะครับ เจ้าเก่าของเรานั่นเองนะครับ ปีนี้เขาก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Fantasy Premier League ด้วยนะครับ ก็เชิญติดตามได้ที่channel ของเขาเลยนะครับ คุณสนุกดีปีนี้ก็มาร่วมลีกของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาจอยลีกกันนะครับ ยังมีเวลานะครับ จัดตัวกันให้ทันแล้วรีบมาจอยลีกไม่งั้นถ้าจัดตัวไม่ทันเดี๋ยวจะเสียเปรียบเขานะครับ รีบมาจอยลีกก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลจะดีกว่านะครับผม ปีนี้ก็มีรางวัลให้ด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทีมของผมสำหรับเกม week แรกนะครับ ตอนนี้ก็เลือกกัปตันไว้ที่โมซาร่านะครับ ส่วนรองกัปตันก็เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่จอยลีกแล้วก็อย่าลืมมารายงานตัวกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆเกม week แรกกัปตันใครกันบ้างนะครับ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็หวังว่าปีนี้ก็จะดูบอลกันอย่างสนุกนะครับ แล้วก็มีคนดูแล้วนะครับ มีกองเชียร์แล้ว หวังว่าจะทำให้เกมฟุตบอลเนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนโชคดีนะครับ ในเกม week นี้ได้คะแนนกันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ